ได้แล้วครับ ได้แล้วครับสองตัวครับ ครับคุณผู้ชม ตาเบนก็ได้มองเห็นลูกปลาสอดนะครับนะ ที่เพิ่งคลอดออกมาครับ เห็นอยู่ประมาณสี่ตัวครับผมนะ เดี๋ยวจะเบนจะตักเอาไปรวมกับคอกแรกนะครับผมนะคอกที่คลอดออกมาแล้ว ที่ตาเบนเอาไปเพาะไว้ครับนะ เดี๋ยวตาเบนเอาจะเอาไปอนุบาลไว้พร้อมกันเลยครับผมนะ เห็นอยู่สี่ตัวครับผมนะ จริงน่าจะคลอดเยอะกว่านี้นะครับนะ น่าจะเจอ ตัวใหญ่ๆมากวนครับผมนะ น่าจะ ไม่รอดครับ มันจะแยกออกไปครับ ตักได้ไหมเนี่ย เร็วมากครับผมนะ เร็วมากเลย ตักได้ไหมเนี่ย ตัวใหญ่ๆเข้ามากวนครับนะ ตักยากมากครับ อืมเขาหลบครับนะ มันมีที่หลบ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับสองตัวครับ น่าจะเพิ่งคลอดเลยครับนะตัวใสๆเลย โอ้ ครับได้แล้วครับสามตัวครับ น่าจะหมดแล้วครับผมนะ ห้าตัวครับผม ครับเดี๋ยวจะเบนจะเอาไปรวมกับ คอกแรกนะครับผมนะที่จะเบนได้เพาะไว้ครับ เราไปดูกันเลยครับนะ ครับ นี่ครับลูกปลาสอดที่อยู่ในอ่างครับผมนะ ที่คลอดออกมาครับ มีห้าตัวครับนะเหลือห้าตัวครับโอ้โหทั้งบ่อเหลือห้าตัวครับผมนะ น่าจะ ไม่รอดครับนะน่าจะโดน ตัวใหญ่ๆ กินครับผมนะ เดี๋ยวจะเบนจะมารวมกับคอกนี้เลยนะครับ นะครับ รวมกับคอกที่ตะเบน ได้ ทำการเพาะมาครับนะ เดี๋ยวมารวมกันเลย ครับ มาอยู่ด้วยกันเลย ตัวเล็กเหมือนกันครับนะเดี๋ยวอนุบาลพร้อมกันเลยครับผม ก็วิธีอนุบาลก็ ให้เขาอยู่แบบนี้ไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวอีกสักสองวันครับเดี๋ยวตาเบนจะให้อาหารครับผมนะ ให้เขากิน ไข่แดงใต้ท้องใต้ถุงเขาหมดก่อนครับนะเขาจะมีถุงไข่แดงอยู่ครับ นี่ครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสครับนะ นี่ อ่ะว่ายเล่นด้วยกันเลยครับผมนะ <laughs> นี่ครับ ว่ายเล่นด้วยกันเลย ครับผมคุณผู้ชม มาอัปเดตลูกปลาสอดนะครับผมนะ ก็หลังจากที่ คลอดออกมาได้ วันนี้วันที่สองแล้วนะครับผมนะ ตาเบนว่าจะลองให้อาหารดูครับนะว่าเขาจะกินไหมครับ ก็จะมีตัวที่รู้สึกว่าใหญ่ๆมานะครับนะก็จะมีตัวนี้ครับนะ ไปตักมาจากอ่างครับผม อีกคอกหนึ่งครับ เห็นว่ามันตัวเล็กครับนะเลยเอามาอนุบาลครับผมนะ แล้วก็จะมีตัวใหญ่ๆสักสองสามตัวครับนะ คุณผู้ชมจะมองเห็นขนาดของปลานะครับที่ไม่เท่ากันนะครับผมนะ จะมาอีกอ่างหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวใสๆเล็กๆเล็กๆเลยนะครับนะแล้วคอกเดียวกันนะครับ คอกเดียวกันครับนะก็จะมีโดดมาตัวหนึ่งครับนะที่มันตัวใหญ่ๆเลยครับ ตัวข้างบนข้างบนนะครับ ข้างบนนั่นนี่ครับ เราจะลองเบนจะลอง ให้อาหารดูนะครับนะเผื่อเขาจะเป็น คนนำฝูงนะครับคนนำฝูงกินอาหารครับนะ เผื่อเขาเป็น ตัวนำฝูงครับ นะหรือจะเป็นคิดไปเองครับนะ <laughs> เอออาหารลูกปลาตะเบนก็ไม่ไม่มีนะครับนะไม่ได้เพาะไว้ครับนะ อะไรล่ะ อาทิเมีย ไรแดง ไม่มีนะครับนะตะเบนไม่ได้เพาะไว้ อะไรอีกอะ ไรน้ำลูกน้ำต่างๆไม่มีนะครับนะที่เขาเรียกกันนะครับอาหารลูกปลานะครับอาหารลูกปลาไม่มี แต่เบนจะใช้อาหาร เลี้ยงปลาคาร์ฟเลยครับผมนะ นะครับ นี่ไม่ใช่อาหารปลาคาร์ฟเลยครับ สองเม็ดพอครับ แต่เอาไปแช่น้ำก่อนนะครับผมนะ น้ำที่ตะเบนจะแช่ก็คือเป็นน้ำ น้ำตัวนี้ครับ อ่าน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมนะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ครับ แช่ไว้ครับแช่ไว้อย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เป็น สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนะครับผมนะ ก็ เห็นเขาว่ามีกรดอะมิโนครบยี่สิบชนิดครับนะ ก็มาแช่กับ เม็ดอาหารครับให้มันดูดซึมไปในเม็ดอาหารครับผมนะ แล้วลูกปลาเขาตอดกินเม็ดอาหารแล้วก็จะได้กิน สิ่งมีชีวิตเล็กๆด้วยครับนะมันเป็นโปรตีนครับนะโปรตีนชั้นดีเลยครับ นะครับแล้วก็บีบี้ครับผมนะหลังจากแช่เสร็จแล้ว แล้วก็ลงให้ปลากินเลยครับดูซิว่าเขาจะกินไหมครับ กินครับคุณผู้ชม ลูกปลาก็จะมาตอดๆอยู่นะครับนะ จะมีตัวใหญ่นำมากินครับ จะมีตัวใหญ่สุดนำมากินครับนะ อืม เยี่ยมไปเลยครับนะ อนุหาอาหารอนุบาลลูกปลาครับนะ ก็ ต้องภาวนาให้เขากินนะครับนะ กินได้ <laughs> เออ วอเตอร์เบนไม่มีอาหารสดนะครับนะ ไม่มีอาหารเลี้ยงลูกปลาครับนะ โดยเฉพาะ พวก พารามิเซียมนะครับนะ พารามิเซียมก็ดีครับนะ พวกไรแดงก็จะโตขึ้นมาหน่อยครับนะ แล้วก็หนอนแดงก็จะโตขึ้นมาหน่อย อาหารพวกนี้ครับนะ แต่ตาเบนไม่ได้เพาะครับ ตาเบนลองดูแบบนี้เลยครับนะ ว่าเขาจะกินไหม ครับคุณผู้ชม วันนี้ตาเบนก็มาอัปเดตลูกปลาสอดให้ดูนะครับผมนะ ก็ผลสรุปก็ เขาก็ มาดูดูอยู่นะครับนะมาต้องจ้องมาดูดูอยู่ครับนะแต่เขายัง กินยังไม่เป็นนะครับนะ เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งครับนะ เผื่อ เขาตัวโตมากกว่านี้ครับนะ ตัวโตน่าจะ ถุงไข่แดงน่าจะหมดก่อนครับผมนะ ว่าจะกินเป็นก็ได้ครับนะ เดี๋ยวรอดูตอนพรุ่งนี้ครับนะว่าจะเป็นไงครับ มันจะมีขี้มีอะไรหรือเปล่าครับผมนะ เราติดตามชมนะครับว่าการ อนุบาลลูกปลาสอดของตาเบนจะ เป็นไปในแนวทางไหนครับผมนะ สำหรับวันนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ตาเบนได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับผมนะสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม